ศึก Lifetime Warranty EV จีนค่ายไหนใจสุด รายละเอียดแต่ละค่ายเป็นไง เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ รู้ยังเป็นเจ้าของรถไฟฟ้าง่ายๆที่ SIA รวมทั้งรถปลั๊กอิน รถไฮบริดและรถอื่นๆการันตีด้วยยอดขายกว่า 500,000 คัน กับสยามอินเตอร์การประมูล ประมูลง่าย รถสภาพดี พร้อมใช้งานได้ทันที KOK จาก Leasing กสิกรไทย เช็คก่อนโอเคก่อน รู้วงเงินพร้อมออกรถได้ที่โชว์รูมทั่วไทย สมัครง่ายรู้ผลไวทำเองได้ทุกที่ นี่ต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวรอบโลก EV กับ Daily EV นะครับ อัปเดตข่าวสารที่ยืนยันยนต์แห่งอนาคตและพลังงานสะอาดที่น่าสนใจทั่วโลกในที่เดียว พบกับผมเวลอีกเช่นเคย ก็จบกันไปแล้วนะสำหรับงานมหกรรมยานยนต์ครั้งใหญ่ของปีนะ อย่าง Motor Expo 2025 นะครับ เรียกได้ว่ามียอดจองกวาดไปถึง 80,000 กว่าคันนะครับ แต่บอกนะว่าเป็นแค่ยอดจองต้องมาดูยอดจดทะเบียนอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ครั้งนี้นะความแปลกคือนะค่ายรถ EV เนี่ยเรียกได้ว่าการห้ำหั่นเรื่องของสงครามราคาครั้งนี้ถือว่าเบากว่าช่วงปีก่อนๆเยอะมากนะฮะอาจจะเป็นเพราะว่าวันนี้คู่แข่งเข้ามาเยอะนะมีหลากหลายแบรนด์มากขึ้น มีหลายกลุ่มหลาย segment มากขึ้นนะครับมันก็เลยราคาเริ่มเข้ารูปเข้ารอยมากขึ้น แถมแต่ละค่ายก็ถอยมาจนสุดแล้วนะเพราะต้องการเคลียร์สต็อกออกนะครับต้องผลิตคืนให้ได้ตามมาตรการ EV 3.0 ที่กำลังหมดลงช่วงสิ้นปีนี้นะครับแต่ต้องบอกว่าสิ่งที่ถูกพูดถึงมากที่สุดนะในงานมหกรรม Motor Expo ครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องราคา แต่เป็นเรื่องของ Lifetime Warranty นี่เองนะฮะหรือการรับประกันตลอดอายุการใช้งานนะครับซึ่งแต่ละค่ายเริ่มเอามางัดขึ้นมาใช้เป็นกลยุทธ์ในการเรียกลูกค้าที่เข้ามาซื้อนะครับว่าถ้าซื้อกับฉันณวันนี้คุณได้ไปเลย Lifetime Warranty นะครับซึ่งปัจจุบันนะฮะวันนี้มีทั้งหมด 4 ค่ายด้วยกันนะครับเราจะมาทำการเปรียบเทียบนะฮะว่าแต่ละค่ายใจแค่ไหนเงื่อนไขเป็นอย่างไงบ้างนะครับผมจะเริ่มแต่ละค่ายไล่จากไทม์ไลน์นะฮะเรามาดูเริ่มจากค่ายแรกกันก่อน มาเริ่มกันที่ค่ายแรก MG นะครับเรียกได้ว่าเป็นเจ้ารถไฟฟ้าเจ้าแรกๆในประเทศไทยนะฮะแล้วก็เป็นเจ้าแรกๆที่ทำให้รู้จักคำว่า Lifetime Warranty นะหรือการรับประกันตลอดอายุการใช้งาน ซึ่งทางบริษัทประกาศออกมาเมื่อปีที่แล้ว 2567 เป็นครั้งแรกนะก็ทำให้หลายคนกล้าหันมาใช้รถไฟฟ้า MG มากขึ้นนะครับโดยรุ่นที่เขาประกาศนะมี Lifetime Warranty ให้มาเลยนะก็คือเริ่มตั้งแต่เจ้าตัวเทคโนโลยี MG4 ขึ้นไปนะครับก็คือเป็นเทคโนโลยี Nebula Platform นะเซลล์แบตเตอรี่แบบ Cell to Pack ประกอบและผลิตในประเทศไทยออกมาเป็นคัน MG4 MG Maxus 9 นะฮะที่เป็นรถตู้นะครับ MG Maxus 7 ที่เป็นรถตู้ย่อไซส์ลงมา MG Cyberster MG IM6 นะครับซึ่งไม่รวม EP กับ ZS นะซึ่งทั้งหมดเนี่ยที่ผมออกไปเนี่ยก็คือเขารับประกันตลอดอายุการใช้งาน สิ่งที่เขารับประกันเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 ส่วนด้วยกันก็คือแบตเตอรี่ High Volt นะครับก็คือเจ้าตัวแบตเตอรี่แพ็คใหญ่ที่อยู่ใต้ท้องรถนะชุดมอเตอร์ขับเคลื่อน และก็ชุดควบคุมมอเตอร์นะหรืออินเวอร์เตอร์นะครับที่มันจะมีเป็นตัวแผงวงจรนะที่ทำหน้าที่ควบคุมการจ่ายไฟ ทำให้มอเตอร์มันวิ่งหรือมันหมุนนะครับเขาจะควบคุมนะฮะก็คือมีทั้งหมด 3 ส่วนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าการรับประกันของ MG เนี่ยทำให้หลายคนมั่นใจจริงๆนะอยากจะซื้อรถสักคันเนี่ยเขาบอกMG ตอนนี้หลังการขายก็แข็งแรงนะครับเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยพอมีการรับประกันเนี่ยคนก็กล้าใช้นะครับเรามาดูเงื่อนไขสักนิดหนึ่งนะฮะว่าใจไม่ใจนะฮะเงื่อนไขนะครับเขาบอกว่า Lifetime Warranty หรือการรับประกันตลอดอายุการใช้งานของตัวรถเนี่ยหากเปลี่ยนเจ้าของนะฮะกี่ครั้งก็ยังคุ้มครองสิทธิประกันยังติดอยู่กับตัวรถไม่ใช่เจ้าของรถคนแรกนั่นหมายความว่านะครับถ้าคุณซื้อรถ MG4 สมมติผมซื้อแล้วผมขายต่อ Lifetime Warranty ก็ยังไม่หมดนะครับซึ่งผมว่าการทำอย่างเงี้ยใจแล้วนะเพราะว่ามันจะทำให้ราคารถ EV มือ2เนี่ยแข็งขึ้นนะครับเพราะอย่าลืมว่าวันนี้ราคา EV มือ 2 สิ่งที่มันเป็นปัจจัยทำให้ราคามันแข็งไม่แข็งเนี่ยก็คือระยะ warranty หรือการรับประกันที่เหลืออยู่ทั้งตัวรถและแบตเตอรี่นี่เองดังนั้น MG ก็เลยบอกว่าให้ไปเลย Lifetime Warranty ก็คือคุณจะเปลี่ยนมือกี่มือต่อให้ไม่ใช่ญาติไม่ใช่สายเลือดคุณก็สามารถได้ Lifetime Warranty ได้ถ้าคุณซื้อรถต่อไปนะครับถ้ารถมันยังวิ่งได้อยู่นะฮะซึ่งอันนี้สำคัญนะครับสิ่งที่เป็นเงื่อนไขอื่นๆนะฮะก็คืออย่างเช่นนะครับการตรวจสภาพเช็คระยะนะอันนี้ MG ยอมให้เช็คระยะ rate ได้ 3,000 โลนะครับไม่เกิน 2 เดือนอันนี้ผมว่าก็ถือว่าให้ระยะให้เขาเรียกว่าให้ gap ค่อนข้างเยอะกว่าชาวบ้านนะครับไม่จำกัดระยะทางที่วิ่งต่อปีแต่ฟังดีๆนะห้ามเอาไปวิ่งเชิงพาณิชย์ก็คือรถต้องเป็นชื่อบุคคลนะฮะถ้าเป็นนิติบุคคล Lifetime Warranty คุณไม่ได้นะครับต้องเป็นชื่อเจ้าของที่เป็นบุคคลเท่านั้นคุณถึงจะได้ Lifetime Warranty นะฮะซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นข้อดีนะครับแต่สิ่งที่ไม่เคลียร์เลยนะที่ผมบอกว่าทำมาขนาดนี้นะไม่ใจเลยนะก็คือเรื่องของการเสื่อมสภาพแบตเตอรี่นะครับเพราะว่าสิ่งที่หลายคนกังวลนะอย่างที่บอกแบตเตอรี่มอเตอร์ชุดควบคุมคนกังวลเรื่องของแบตเตอรี่เพราะมูลค่ามันสูงนะครับคนก็ถามบอกว่าเฮ้ยไอ้แบตเตอรี่เนี่ยถ้ามันเสื่อมสภาพเนี่ยเสื่อมสภาพแบบว่าระยะทางมันวิ่งได้น้อยลงเนี่ย SOH เหลือถ้าต่ำกว่า 70อะสามารถไปเปลี่ยนหรือไปซ่อมได้ไหมนะครับซึ่งอันนี้เขาไม่ได้ระบุในเงื่อนไขนะเขาแค่ระบุว่าถ้ามันเสียใช้งานไม่ได้ก็จะทำการซ่อมหรือเปลี่ยนให้ตามดุลพินิจนะฮะซึ่งก็ไม่ได้ระบุเป็นตัวเลขชัดเจนว่า SOH ต้องเท่าไหร่แต่นอกเหนือจากนั้นผมว่าถือว่าใจนะเรื่องการเปลี่ยนมือได้แล้วก็คนที่ออกรถนะครับเขาบอกว่าไอ้คนที่ออกรถเนี่ยตอนที่เขาประกาศปี 2567 คนที่ออก MG4 ไปก่อนหน้านี้เขาก็ไม่เก็บเงินเขาให้ Lifetime Warranty ไปด้วยนะครับไม่ได้คิดเงินเพิ่มนะอันนี้ก็เป็นความใจนะครับที่ผมมองว่าโอเคเลยนะสำหรับแบรนด์ MG ที่เริ่มมาใช้ Lifetime Warranty นะแค่ติดเรื่องเดียวนะเรื่องรายละเอียด SOH แบตเตอรี่ degradation ว่ามันควรเป็นเท่าไหร่หรือมอเตอร์สภาพมันเป็นแบบไหนถึงจะต้องการซ่อมได้เปลี่ยนได้นะครับซึ่งอันนี้มันเป็นเงื่อนไขที่ไม่เคลียร์นะครับก็ถ้าทำไหนๆจะทำทั้งทีนะฮะเป็นผู้นำทั้งทีอยากทำให้มันสุดนะอันนี้ผมแนะนำจะได้สร้างความเชื่อมั่นมากขึ้นแต่โดยรวมถือว่า MG ได้ใจ มาค่ายที่ 2 นะครับ กับ GAC AION นะครับ เรียกได้ว่าเพิ่งประกาศ Lifetime Warranty มาหมาดๆก่อน Motor Expo เพียงแค่ 1 เดือนเท่านั้นนะครับ GAC AION จริงๆเขาบอกว่ามีการให้ Lifetime Warranty แค่รถบางรุ่นนะ อย่างเจ้าตัว High Tech HT นะ ซึ่งเป็นเจ้าตัวตระกูลพรีเมียมของทาง AION นะครับ แต่ต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยเขาก็มีการขยายผลโมเดลออกมานะครับเขากล่าวว่าเฮ้ย Lifetime Warranty จะมาใช้ในโมเดลที่เขาอยากจะปั้นยอดนะ อย่างเจ้าตัว AION UT นะครับแล้วก็เจ้าตัว M8 นะรถตู้ Plug-in Hybrid นะครับซึ่งหลังจากที่ประกาศออกมาหลายคนก็บอกโหทำไมให้มาไม่กี่รุ่นนะฮะและรุ่นก่อนหน้านี้ล่ะ อุตส่าห์ซื้อรถแพงนะครับตั้งแต่ GAC เข้ามาแรกๆนะฮะเขาก็เลยประกาศรุ่นเพิ่มนะที่ให้ Lifetime Warranty ก็คือ AION V และสุดท้ายก็คือเจ้าตัว AION Y Plus นะรถเมียกูก็ได้นะโอ้โหเฮ้ดีใจนะครับคนที่ยอมซื้อรถแพงนะฮะตอนที่ GAC เข้ามาทำตลาดประเทศไทยใหม่ๆ คนนั้นคือ Early Adapter หรือคนกลุ่มแรกที่ทำให้มี GAC AION ประเทศไทยณวันนี้นะฮะอันนี้ผมว่าเอ้ยรู้สึกดีนะเนี่ยอันนี้ใจมากนะคือถ้าจะให้ให้ไปเลยไม่ต้องมาคิดตังค์เพิ่มนะเพราะอย่าลืมเขาซื้อแพงตั้งแต่แรกนะฮะความเสี่ยงจริงมันกี่เปอร์เซ็นต์นะตอนนี้เนี่ยรถไฟฟ้าของ GAC AION เนี่ยได้ Lifetime Warranty ทั้งหมดนะครับแต่นะครับคือต้องบอกว่าแต่เจ้าตัว Lifetime Warranty ของ GAC AION เนี่ยหลักๆ ก็ทำมาเป็นแคมเปญเพื่อกระตุ้นยอดนะใน Motor Expo นะครับซึ่งจะหมดอายุเนี่ย 31 ธันวาคมปีนี้นะครับก็คือว่าถ้าคือเกิดหลังจากนี้เนี่ยเราไม่รู้ว่า Lifetime Warranty เขาจะต่อหรือเปล่านะครับแต่ถ้าใครที่ซื้อรถนะก่อนสิ้นปีเนี่ยตั้งก่อนหน้านี้แล้วก็ในงาน Motor Expo เขาให้ทั้งหมดอ่ะเรามาดูรายละเอียดเงื่อนไขของเจ้าตัว Lifetime Warranty ของ GAC AION กัน อันแรกเลยนะเขาบอกว่าให้สิทธิ์เฉพาะเจ้าของลำดับที่1นะครับนั่นหมายความว่าเจ้าตัวรถเนี่ยนะครับถ้าคุณเปลี่ยนมือนะครับแล้วคุณไม่ใช่ญาตินะฮะเขาบอกว่าอันเนี้ยสิทธิ์จะขาดนะจาก Lifetime Warranty ประกันตลอดอายุการใช้งานจะเหลือเป็นแค่นะครับ8ปีหรือ 200,000 โลทันทีก็คือเป็นเงื่อนไขการรับประกันทั่วไปเลยนะครับฉะนั้นได้ก็คือพ่อแม่หรือลูกนะครับก็คือสายสัมพันธ์ลำดับที่ 1 ของสายเลือดเท่านั้นนะครับโอ้โหนับกันเป็นอย่างนี้เลยนะฮะฟังมันก็ดู make sense นะฟังก็ดู make sense เพียงแต่ว่าขายต่อมือ2เนี่ยคนอื่นมันจะไม่ได้นะครับอย่างที่2นะต้องเข้าสู่นะกำหนดไม่เกิน 2,000 โลหรือ 2 เดือนนะครับแล้วแต่ยังไงถึงก่อนนะครับอย่างที่3นะครับก็คือจำกัดระยะทางนะครับต้องใช้ไม่เกิน 50,000 โลต่อปีนะครับห้ามใช้เชิงพาณิชย์นะฮะก็คือต้องเป็นรถส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับเขาถึงจะการรับประกัน อันนี้ก็ถือว่าอ่ะก็ make sense นะครับแต่พีมีระยะทางกำหนดขึ้นมานะไม่เหมือน MG นะ MG ก็ใจกว่าในเรื่องของการไม่กำหนดระยะทางเลยนะครับแต่นี้นะก็คล้ายๆกันแต่ว่าแค่กำหนดว่าเป็น 50,000 โลนะฮะอ่ะทีนี้มาดูชิ้นส่วนนะเรื่องการรับประกันกันนะครับก็คือรับประกันเรื่องของแบตเตอรี่แรงดันสูงนะครับอันนี้ก็คือส่วนที่หลายคนกังวลที่ทั้งหมดนะคนกังวลมากที่สุดก็คือแบตเตอรี่เพราะมันแพงที่สุดประมาณครึ่งหนึ่งของรถนะครับซึ่งใน GAC AION เนี่ยเขาใจตรงที่ว่าเขาระบุลงรายละเอียดว่าถ้าแบตเตอรี่เสื่อมนะฮะก็คือใช้งานปกติและเสื่อมสภาพนะต่ำกว่า 70%นะครับและคุณยังอยู่ในเงื่อนไขของ Lifetime Warranty เขาจะพิจารณาว่าจะซ่อมหรือจะเปลี่ยนใหม่ให้ท่านนะถ้าเทียบกับ MG MG ไม่ได้ระบุเรื่องของการเสื่อมสภาพ MG แค่บอกว่าถ้าพังใช้งานไม่ได้ก็จะซ่อมหรือเปลี่ยนให้นะครับอันนี้ก็คือเงื่อนไข Lifetime Warranty ที่แตกต่างกันของ GAC แอบดูเคลียร์กว่าแล้วก็กำหนดเป็นตัวเลขเปอร์เซ็นต์ออกมาเลยนะครับส่วนเรื่องของมอเตอร์และก็ชุดควบคุมนะอันนี้ก็คือให้เหมือนแล้วไม่ต่างกับ MG เท่าไหร่นักนะครับแล้วก็สิ่งที่เขาเคลียร์นะฮะก็คือนะครับเขาบอกเลยว่าถ้าคุณเนี่ยเอาไปเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับข้างนอกนะซึ่งหลายคนก็ห่วงว่าเฮ้ยแบตเตอรี่อย่าง part สึกหรอวัสดุสิ้นเปลืองนะครับล้อยางยังให้อยู่ไหมนะครับแบตเตอรี่ถ้ามันเทียบเคียงสเปคเดิมนะครับแล้วมันไม่ส่งผลกับปัญหาระบบไฟของตัวรถอันนี้เขาให้ช่วงล่างก็ให้ซึ่งอันนี้ก็คือความใจนะครับของ GAC AION นะครับแล้วก็ให้กับคนที่ซื้อรถมาก่อนหน้านี้นะฮะแล้วก็คือถ้าใครจะเข้าไปคนที่ใช้รถซื้อมาก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าคุณอยากจะได้ Lifetime Warranty นะครับและเข้าเงื่อนไขเนี่ยคุณสามารถเอารถไปเช็คที่ศูนย์นะฮะแล้วก็ไปเซ็นไอตัวสัญญา Lifetime Warranty ที่ศูนย์ที่คุณออกหรือศูนย์ที่อยู่ใกล้บ้านคุณทั่วประเทศได้เลยนะครับก็ถือว่า GAC ก็เป็นค่ายที่ทำ Lifetime Warranty ออกมาได้ชัดเจนได้เคลียร์และก็ได้ใจโดยเฉพาะคนที่ออกรถไปก่อนหน้านี้นะฮะ มาต่อกันที่ค่ายที่ 3 นะเรียกได้ว่าเป็นค่ายใหญ่ๆที่หลายคนจับตานะ เพราะเขาเพิ่งประกาศ Lifetime Warranty สดๆร้อนๆในงาน Motor Expo 2025 ครับ กับจอมลดราคา BYD ต้องบอกว่านะฮะ BYD นะครับหลายคนก็จับจ้องว่า เฮ้ย ในงาน Motor Expo จะลดราคาไหม ซึ่งครั้งนี้มาแปลกนะครับเขาไม่ลดราคาเขาประกาศเรื่องของ Lifetime Warranty แทนนะครับ ซึ่งรุ่นที่เขาให้ Lifetime Warranty ว่าถ้าคุณออกรถนะครับก็คือจะดันอยู่ 2 รุ่นก็คือเจ้าตัว Atto 3 และ BYD Dolphin เท่านั้นนะครับรุ่นอื่นไม่ได้นะ ไม่ว่าจะเป็น Sealion 6 Sealion 7 หรือเจ้าตัวรถตู้ 6-7 ที่นั่งที่เป็น M6 ก็ไม่ได้นะฮะได้เฉพาะ 2 รุ่นเพราะเขาอยากจะดันสต็อก 2 รุ่นนี้เท่านั้นนะครับซึ่งตอนที่เขาประกาศออกมานะฮะหลายคนก็บอกเฮ้ยนะฮะจะโอ้โหราคาจะลดหรือเปล่านะครับก็ยืนรอผมก็ไปยืนรอปรากฏว่าไม่ลดนะครับเขาให้เป็น Lifetime Warranty น่าจะถอยมาจนสุดแล้วแหละแต่ก็หลายคนก็มั่นใจนะว่าพอให้ Lifetime Warranty เนี่ยแหมก็ผลิตแบตเตอรี่เองนะ BYD นะทำเองตั้งแต่แบตเตอรี่จนถึงตัวรถนะแค่ Lifetime Warranty แค่นี้ขนหน้าแข้งไม่ร่วงหรอกเรามาดูนะฮะรุ่นรถนะครับก็คือมีแค่ Dolphin กับ Atto 3 เท่านั้นนะฮะที่ได้ Lifetime Warranty นะครับโดยเงื่อนไขนะฮะของเดิมเนี่ยเขาบอกว่าจากแบตเตอรี่เนี่ย8ปี 160,000 โลนะครับก็เป็น Lifetime Warranty แทนนะฮะโดยที่เขามีการระบุเลยนะครับว่าถ้าตัวแบตเตอรี่เนี่ยมีปัญหาเนี่ย SOH ต่ำกว่า 70% นะครับเขาจะทำการซ่อมหรือเปลี่ยนแบตนะโดยแบตเตอรี่ที่เขาทำการเปลี่ยนเนี่ยเขาเรียกว่าไม่จำเป็นต้องเป็นแบตเตอรี่ลูกใหม่นะครับอาจจะเป็นแบตเตอรี่ที่ผ่านการใช้งานมาแล้ว แต่ค่า SOH อยู่ตามในเกณฑ์ที่กำหนด แต่ก็ไม่ได้ระบุนะเกณฑ์กำหนดเท่าไหร่นะฮะซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาบอกว่าก็แล้วแต่คุณนะลองตัดสินใจดูแล้วกัน แต่ฉันมีการรับประกันให้นะฮะแล้วก็รับประกันเจ้าตัวระบบมอเตอร์ขับเคลื่อน แล้วก็ชุดควบคุม PDC นะฮะเขาบอกว่าตัวนี้ราคาประมาณ 50,000 บาทนะที่เป็นของแบรนด์ BYD ทั้งหมดนะครับเพราะอย่าลืมว่าของชุดขับเคลื่อน Power Control มันเป็น 8 in 1 นะฮะก็รวมอยู่ในนั้นนะครับมูลค่า 50,000 บาทนะฮะทีนี้เขาบอกว่าถ้าใครที่ออกรถไปก่อนหน้านี้ถ้าคุณอยากได้ Lifetime Warranty นะครับคุณต้องซื้อเพิ่มนะฮะทั้งคนที่ขับ Atto และ Dolphin และต้องบอกว่าคนกลุ่มนี้เป็นคนซื้อรถส่วนใหญ่นะครับโอ้โหเรียกได้ว่าตอนประกาศออกมานะฮะคนที่ซื้อรถไปก่อนล้านกว่าๆเนี่ยเจ็บปวดมากนะครับโอ้โหซื้อรถก็แพงนะฮะแถมจะต้องมาซื้อ Lifetime Warranty เพิ่มนะครับโอ้โห 5,000 บาทนะฮะ 5,000 บาท หลายคนบอกฟังเหมือนอาจจะไม่แฟร์นะแต่สิ่งหนึ่งที่ผมว่าทำแล้วสมเหตุสมผลก็คือคนที่เพิ่งซื้อรถไปนะครับคือเขาบอกว่าใครที่ซื้อรถไปนะฮะในนามบุคคลเนี่ยครับถ้าคุณซื้อหรือจองนะตั้งแต่วันที่ 24 ตุลาคมนะครับถึงวันที่ 27 พฤศจิกายนเนี่ยเขายังให้สิทธิ์ Lifetime Warranty อยู่นะสำหรับใครที่ออก Atto และ Dolphin นะครับซึ่งจะต้องรับรถภายในวันที่ 10 ธันวาคม 2568 นะคุณถึงจะได้ Lifetime Warranty นะบางคนบอกโอ้ยเพิ่งซื้อไปเมื่อวานประกาศใน Motor Expo งี้ฉันก็เสียสิทธิ์นะคนกลุ่มนี้ก็ถือว่าในช่วงรอยต่อเขาให้อยู่นะครับอันนี้หลายคนก็ดูพึงพอใจแต่คนที่ไม่พอใจคือคนที่ซื้อยุคแรกๆล้านกว่าๆนะจะต้องเสีย 5,000 บาทส่วนถ้าเป็น Denza นะครับ Denza คุณต้องจ่ายเพิ่มคันละ 10,000 บาทนะครับซึ่งอันนี้เขาบอกว่ามันก็มูลค่าจริงๆมันก็รับประกันประมาณ100,000นะครับอย่าง 5,000 ก็ประมาณ 50,000 นะฮะก็ฟังแล้วก็ดู make sense นะครับส่วนรุ่นอื่นที่ไม่ได้ประกาศ Lifetime Warranty อย่าง Sealion 6 Sealion 7 นะฮะหรือ M6 เนี่ยถ้าคุณจะซื้อเพิ่มก็อารมณ์เดียวกันนะ 5,000 บาทเช่นกันทีนี้เรามาดูเงื่อนไขกันสักหน่อยนะครับสำหรับเงื่อนไขของ BYD นะฮะเขาบอกนะครับเรื่องของสิทธิ์เนี่ยสิทธิ์ Lifetime Warranty นะครับเปลี่ยนมือได้นะเฉพาะคู่สมรสเท่านั้นคู่สมรสเท่านั้นนะครับถ้ามีการเปลี่ยนเจ้าของไม่ใช่คู่สมรสนะจะสิ้นสุด Lifetime Warranty ทันทีนะครับจะเหลือการรับประกันทั่วไปก็คือมอเตอร์นะครับอยู่ที่8ปี 150,000นะครับแบตเตอรี่อยู่ที่8ปี 160,000นะครับก็ตามนั้นนะครับการเช็คระยะนะฮะได้ไม่เกิน 1,000 โลหรือ 1 เดือนอย่างใดอย่างหนึ่งก็ถือว่าผิดแล้วก็ห้ามวิ่งนะฮะเกิน 50,000 โลต่อปีนะครับก็คือถ้าไปวิ่งเชิงพาณิชย์เนี่ย Lifetime Warranty จะขาดทันทีเลยนะครับแล้วก็เรื่องของอะไหล่นะฮะเขาบอกว่าต้องใช้เป็นอะไหล่แท้เท่านั้นนะครับต้องเอารถเข้าศูนย์นะฮะแต่ก็มีตอนว่าตอนที่ประกาศก่อนหน้านี้หลายคนก็บอกอ้าวแล้วแบตเตอรี่ลูกเล็กถ้าฉันไปดับข้างนอกทำยังไงยางช่วงล่างเป็นยังไงนะครับซึ่งเขาบอกชัดเจนเลยนะฮะคล้ายๆนี้คล้ายๆกับ GAC AION นะครับก็คือถ้าอย่างตัวแบตเตอรี่เนี่ยไปเปลี่ยนข้างนอกได้เขาอนุโลมตรวจสอบแล้วว่ามันไม่ส่งผลกับตัวระบบไฟฟ้าของรถนะครับก็ยังได้ Lifetime Warranty อยู่นะครับแต่ถ้าใครไปติดอย่างไอ้พวกแผ่นปิดตัวแบตเตอรี่นะฮะ cover แบตเตอรี่กันกระแทกซึ่งของเดิมไม่มีอันนี้ Lifetime Warranty ขาดนะ GAC AION ก็บอกขาดนะครับ BYD ก็บอกขาดนะฮะส่วนนะครับช่วงล่างยางล้อนะครับอันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเขาต้องบอกว่าต้องใช้เป็นอะไหล่ศูนย์เท่านั้นอันนี้โอ้โหก็หลายคนก็คอมเมนต์มานะฮะเพราะว่าเขายังไม่ได้บอกว่าต้องเป็นของนอกศูนย์ได้ไหมอันนี้เขายังไม่เคลียร์นะแต่ของ GAC AION เคลียร์ว่าคุณเปลี่ยนข้างนอกได้ยางล้อถ้าไม่เกี่ยวกับระบบไฟฟ้าถือว่าได้นะครับของ BYD ก็ยังไม่เคลียร์แต่เรื่องแบต12โวลต์เคลียร์แล้วนะครับก็เอาเป็นว่านะฮะของ BYD เนี่ยนะฮะก็จะมีความรู้สึกว่ามั่นใจสำหรับคนที่ซื้อช่วงรอยต่อก่อน Motor Expo เพราะเขาประกาศนะถึง Motor Expo นะครับและ ไอตัว Lifetime Warranty มีจนถึงแค่สิ้นปี 31 ธันวาคมเท่านั้นนะครับ ส่วนใครที่มองว่า เฮ้ย ฉันอยากจะซื้อ Lifetime Warranty และออกรถไปก่อนอันนี้ คุณต้องจ่ายเงินเพิ่มนะ หลายคนก็บอกว่าโอ้โหแม่งใจใจหน่อยให้ไปหน่อยฉันก็จ่ายแพง คุณต้องจ่ายเงินนะครับ 5,000 บาทเพื่อซื้อ Lifetime Warranty และก่อนที่คุณจะได้ Lifetime Warranty คุณต้องเอารถเข้าไปตรวจสภาพก่อนนะครับว่าเข้าเงื่อนไขหรือเปล่านะ ไปตรวจสุขภาพแบตนะครับตามศูนย์บริการก่อนนะครับ ถ้าเข้าเงื่อนไขนะครับเขาถึงจะรับนะ แต่ถ้าไม่เข้าเงื่อนไขไอ้เงินที่คุณจ่าย 5,000 บาทเขาจะคืนให้ มีค่าใช้จ่ายในการตรวจสภาพด้วยนะ บอกไว้ก่อน มาถึงค่ายสุดท้ายนะกับค่าย DEEPAL นะครับที่เพิ่งประกาศ Lifetime Warranty หลังจาก Motor Expo เดินไปได้ครึ่งทางนะครับ อารมณ์เหมือนว่าเห็นเพื่อนๆเขาทำอยากทำบ้างอะทำออกมาแล้วก็ทำไม่สุดนะฮะตอนนี้โอ้โหมีดราม่าในกลุ่มผู้ใช้ DEEPAL พอสมควรนะครับโอ้โหให้นะทำออกมาทีไม่ใจเลยให้หน่อยนะครับเพราะอย่าลืมว่ากลุ่มใช้ DEEPAL มันไม่ได้เยอะ ถ้าเทียบกับ BYD BYD mass กว่านะสัดส่วน 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ DEEPAL น้อยนะฮะก็เลยแบบหลายคนก็บอกว่าอยู่เฉยๆดีแท้ๆนะฮะมาทำทำไมนะให้คนด่านะครับอ้าวเรามาดูรายละเอียดกันสักนิดนึงนะครับมาเริ่มจากที่เจ้าตัว Lifetime Warranty ว่ามีโมเดลไหนบ้างนะครับ ซึ่งหลักๆเลยนะเขาต้องการจะผลักดันเจ้าตัวรุ่น DEEPAL S05 นะครับรถไฟฟ้าน้องเล็กที่ผลิตในประเทศไทยรุ่นแรกนะครับสำหรับเจ้าตัว DEEPAL S05 ที่เขาให้ Lifetime Warranty เนี่ยเขาให้เฉพาะในงาน Motor Expo เท่านั้นนะครับโดยให้เฉพาะ 2 รุ่นย่อยนะฮะก็คือ S05 รุ่น Standard Range นะครับกับรุ่น Long Range นะครับแต่ S05 ที่เป็น Max Long Range ที่เพิ่งเปิดในงาน Motor Expo กับรุ่น REEV 2 รุ่นนี้ไม่ได้ Lifetime Warranty นะจ๊ะ ต้องซื้อเพิ่ม หลายคนฟังก็เอ๊ะ มันไม่ make sense เลยว่า S05 เหมือนกันทำไมจะให้เหมือนกันไม่ได้นะครับ ทั้งๆที่ซื้อในงานเหมือนกันไม่ได้ครับ ถ้าคุณอยากได้คุณต้องซื้อมูลค่า 6,500 บาทนะครับ โดย 6,500 เนี่ยเขาตีเป็นมูลค่าคุ้มครองอยู่ที่ประมาณ 65,000 บาท โดยการคุ้มครองเนี่ยนะฮะจะคุ้มครอง 3 ส่วนหลักเหมือนกัน ก็คือแบตเตอรี่แรงดันสูงนะครับ โดยแบตเตอรี่เนี่ยเขาก็บอกว่าไม่ได้ระบุรายละเอียดเรื่องของ SOH นะก็บอกว่าถ้าเกิดมันพังใช้งานไม่ได้เขาจะเปลี่ยนให้ตามดุลพินิจนะครับ แต่ไม่ได้บอกว่าแบตเสื่อมถึง 70%จะเปลี่ยนเหมือนอย่าง MG นะฮะหรือ BYD นะครับ อันนี้เขาไม่ได้ระบุนะฮะ ก็แค่บอกว่าถ้าใช้งานไม่ได้ค่อยมาซ่อมหรือเปลี่ยนแล้วแต่ดุลพินิจนะครับ มอเตอร์ขับเคลื่อนชุดควบคุมมอเตอร์นะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือคล้ายๆกันกับค่ายอื่นๆ 3 ค่ายที่พูดไปนะฮะสำหรับใครที่ออกรถไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น S05 L07 S07 นะครับไอ S07 กับ L07 เข้าใจได้เพราะว่าเป็นโมเดลเก่านะมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับ อันนี้เขาบอกว่าถ้าคุณอยากได้เนี่ยคุณต้องซื้อเพิ่มมูลค่า 7,500 บาทนะครับ โดยคุ้มครองนะวงเงินประมาณ 75,000 บาทนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเงื่อนไขเนี่ยก็คือต้องมีระยะทางเลขไมล์สะสมไม่เกิน160,000ระยะทางการใช้งานต่อปีไม่เกิน 50,000 กิโลเมตรนะครับ และต้องเช็คระยะนะฮะบวกลบได้นะครับไม่เกิน 1 เดือนหรือ 1,000 โลนะฮะโอ้โห ก็ถือว่าไม่ต่างกับ BYD นะอันนี้นะครับต้องเอารถเข้าไปตรวจสภาพก่อนนะว่าตัวรถสภาพภายนอกเป็นไงแบตเตอรี่เป็นยังไงนะครับและถึงจะจ่ายนะฮะจ่ายไอ้เงินเนี่ยค่าซื้อ Lifetime Warranty นะครับซึ่งก็คือถ้าคุณซื้อแล้วก็เอารถไปตรวจสภาพตาม process ซึ่งอาจจะได้ไม่ได้นะถ้ารถสภาพไม่ผ่านเขาก็ไม่ให้นะครับ Lifetime Warranty 2รุ่นนี้ผมเข้าใจได้นะครับแต่ความไม่ใจอันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าไม่ได้นะฮะก็คือถ้าใครออก DEEPAL S05 ก่อนงาน Motor Expo ก่อนงาน Expo แค่วันเดียวนะครับมีคนรู้จักผมไปออกมาก่อน Motor Expo แค่วันเดียวนะครับไม่ได้ Lifetime Warranty โอ้โหซึ่งอันนี้ถ้าเทียบกับ BYD ผมรู้สึกว่า BYD ใจกว่านะฮะเขาให้ไปเลยนะคุณออกมาตั้งแต่วันที่นี้นี้รับรถใบนี้คุณเอาไปเลย Lifetime Warranty คือไอ้ช่วงรอยต่อคาบเกี่ยวเนี่ยผมว่าจริงๆควรจะให้นะครับนี่ก็ไม่ให้นะฮะอย่างแรกนะที่ผมเอ๊ะนะที่ผมรู้สึกว่าไม่ใจนะคือ S05 ทำไมไม่ให้ทุกซีรีส์อันที่ 2 ก็คือคนที่ซื้อไปก่อนหน้านี้ Motor Expo ช่วงคาบเกี่ยวทำไมไม่ให้เพราะคุณประกาศมาช่วงกลาง Motor Expo อย่างนี้คนที่ซื้อในงาน Motor Expo อ่ะงาน Motor มันรับเป็นอีเวนต์อาจจะให้แต่ว่าก่อนแค่วันหนึ่งทำไมไม่ให้ การเปลี่ยนมือนะครับได้เหมือนคล้ายๆ GAC AION นะฮะก็คือจะต้องเป็นความสัมพันธ์ระดับที่ 1 พ่อแม่หรือลูกนะครับบวกลบได้นะรอบๆบวก1นะครับก็ได้1 layer นะฮะอันนี้สามารถเปลี่ยนมือได้ทั้งสายเลือดแล้วก็คู่สมรสเนี่ยได้ก็คือบวก1นะฮะอันนี้ก็ถือว่าคล้ายๆ GAC นะครับก็โดยรวมนะฮะประมาณนี้นะของ GAC แล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่ใช่และเรื่องของแบตเตอรี่ลูกเล็กก็ยังไม่เคลียร์นะครับว่าเปลี่ยนแบตข้างนอกได้หรือเปล่าช่วงล่างนะครับช่วงล่างเท่าที่รู้เนี่ยเขาไม่ได้มีประเด็นอะไรนะครับแต่ประเด็นก็คือถ้าอะไรที่ไปยุ่งกับระบบไฟฟ้าอย่างแบตเตอรี่ลูกเล็กเนี่ยที่บอกว่ารอของนานๆเนี่ยหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยทำไมเปลี่ยนข้างนอกไม่ได้เผื่อมันฉุกเฉินรถไปดับข้างนอกเนี่ยจะทำยังไงนะครับซึ่งตรงนี้ก็ยังไม่เคลียร์ของ DEEPAL นะ Lifetime Warranty ก็ต้องมาติดตามกันว่าเป็นยังไง ก็สรุปนะครับสำหรับศึก Lifetime Warranty นะครับค่าย EV จีนค่ายไหนใจกว่ากันนะฮะรายละเอียดอย่างที่เล่ากันไปนะครับถ้าจะเห็นนะผมขออนุญาตแบ่งเป็น 2 กลุ่มแล้วกันนะครับกลุ่มแรกเลยก็คือกลุ่มที่ผมมองว่าใจอย่างคนที่ซื้อรถไปก่อนเนี่ยนะฮะก็แบบว่าเฮ้ยตอนที่คุณประกาศที่หลังเนี่ยคุณต้องให้ไปเลยเพราะอย่าลืมว่ากลุ่มที่เป็น Early Adapter หรือคนที่ซื้อรถคุณรถแรกๆเขายอมจ่ายแพงทำให้คุณมีคุณวันนี้ได้นะผมว่ากลุ่มนี้นะไม่ว่าจะเป็น MG แล้วก็ GAC AION อันนี้ผมว่าใจแค่ MG ติดเรื่องของรายละเอียดที่บางอย่างมันยังไม่ชัดเจนอย่างพวก SOH อะไรแต่เขาถือว่าอะถ้าเสียก็เปลี่ยนกันไปนะครับแต่ผมถือว่า MG กับ GAC AION อันนี้ใจมากๆนะครับ GAC AION ก็แค่ติดเรื่องของการเปลี่ยนมือได้เฉพาะบวก1นะ MG ให้จะกี่มือก็แล้วตามเธอจะผ่านใครมาฉันก็ให้นี่ผมถือว่าเวทเนี่ย MG กับ GAC AION ผมถือว่าใจสุดละกันนะครับพอๆกันหักลบกบหนี้แล้วกลุ่มนี้โอเคมากลุ่มที่2นะครับกลุ่มที่เรียกว่าต้องจ่ายตังค์นะถึงจะได้ Lifetime Warranty นะครับโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็น Early Adapter นะนอกจากกูจะดอยและหนาวแล้วนะครับกูจะต้องจ่ายตังค์และเสียค่าตรวจสภาพอีกนะฮะนั่นก็คือค่าย BYD และ DEEPAL นะครับ ซึ่งถ้าเทียบกัน 2 ค่ายนี้นะ แอบดู BYD ดูมีความใจกว่า เรื่องของเงื่อนไขนะฮะ การให้อย่างรถที่ซื้อช่วงรอยต่อเนี่ยเขาให้ไปเลยนะครับเนี่ยผมว่าอันเนี้ยมันควรจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ เข้าใจแหละว่ามันจะเอามาเป็นโปรโมชั่นนะครับ ก็แล้วแต่นะ แต่ว่ามันมีความรู้สึกว่าให้ไปเลยนะครับไออย่างคนที่ซื้อรอยต่อนะ ถ้าเทียบกับ DEEPAL เนี่ยดูแล้วแบบอยากได้อยากทำบ้างแต่ไม่พร้อมเนี่ยความใจผมเทียบว่าถ้าเทียบกับ BYD ผมว่า BYD ใจกว่านะ แต่ผมถือว่าให้ DEEPAL เนี่ยอันดับสุดท้ายแล้วกันเรื่องของความใจในการให้ Lifetime Warranty นะครับ จริงๆ จะทำทั้งทีผมบอกไปเลยนะ คุณใจหน่อยลูกค้าคุณนะ คุณต้องดูว่าแต่ละแบรนด์เนี่ยคุณ segment คุณเป็นใครนะครับ คุณเป็น mass หรือคือเป็นกลุ่มพรีเมียมนะ ถ้ายิ่งกลุ่มพรีเมียม volume คุณน้อยเนี่ยคุณลองคำนวณค่าสถิติให้ Chat GPT หรือให้ AI มันคำนวณก็ได้ คุณก็รู้แล้วว่าเปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงมันเป็นเท่าไหร่ คุ้มไม่คุ้มนะ คนที่มีกลุ่มพวกนี้มันไม่กี่เปอร์เซ็นต์หรอกผมคำนวณมาไม่เกิน 5%ไหนๆจะให้ก็ให้ให้สุดนะครับ นี่คือเขาเรียกว่าการสร้าง brand loyalty นะฮะ ซึ่งวันนี้ผมมองว่าค่ายจีนความเป็น brand loyalty ยังสู้แบรนด์ญี่ปุ่นไม่ได้นะครับ แต่ถ้าใครที่อยู่มานานเริ่มเข้าใจเริ่มสร้างได้อย่าง 2 แบรนด์ที่ผมว่าได้ใจอันนี้ผมว่า brand loyalty จะเริ่มเกิดขึ้นและค่อยๆ สร้างความยั่งยืนของแบรนด์ในอนาคตนะ ก็ฝากเอาไว้เท่านี้นะ จะทำทั้งทีทำให้สุดทำให้ใจนะครับ เพื่อนๆที่เห็นว่ายังไงนะครับ คิดว่า Lifetime Warranty ค่ายไหนใจที่สุดนะ ค่ายไหนแบบโอ้โห ไม่ใจอย่าทำเลยดีกว่านะครับ สามารถคอมเมนต์แสดงความเห็นด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด sub กระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทำคอนเทนต์ดีๆ ออกมามีประโยชน์กับผู้ใช้ EV ด้วย